ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับจะมีผลกระทบของดาวพระพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าในกลุ่มดาวราศีพฤษภนะครับตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ไปจนถึงประมาณ 5 พฤษภาคมช่วง 15 วันแรกอาจจะเดินมนแต่ว่ากำลังเคลื่อนเดินหน้านะฮะทำให้การเงินของท่านในช่วงนี้นะฮะจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับบางคนมีรายได้เพิ่มดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเงินสำเร็จนะฮะมีโอกาสดีๆในเรื่องของทรัพย์สินการเงินนะฮะฉะนั้นเรามาตีความหมายนะฮะในเชิงปรัชญาโหราศาสตร์นะครับกัน แบบลึกขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนที่2และดาวเจ้าเรือนที่5ของราศีพิจิกนะฮะคือมันมี keyword นะฮะของจักรวาลก็คือการเงินทรัพย์สินคือที่มีผลกระทบต่อคุณเนี่ยนะฮะในช่วงนี้ ความมั่งคั่งทางการเงินนะทาง เงินเงินทองทองคำพูดนะฮะความคิดสร้างสรรค์บุตรการลงทุนโชคลาภความรักแบบโรแมนติกหรือโปรเจกต์ใหม่ๆดาวพฤหัสเคลื่อนเดินหน้าในราศีพฤษภเนี่ยนะฮะเป็นเรือนที่7นะของราศีพิจิกส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าในความสัมพันธ์หรือด้านบุตรบริวารหุ้นส่วนทางธุรกิจและโอกาสทางด้านการเงินและโชคลาภผลกระทบที่สำคัญของราศีพิจิกหนึ่งเลยนะครับความรักนะฮะและความสัมพันธ์จะก้าวหน้าขึ้นมีโอกาสพัฒนาหรือแต่งงานนะฮะหรือเจอคนใช่คู่ดาวพฤหัสโคจรเดินเคลื่อนในเรือนที่7เป็นเรือนคู่ส่งเสริมให้เกิดโอกาสในด้านของความรักและความสัมพันธ์นะบางคนได้โชคจากความรักจากต่างเพศจากคู่ครองจากหุ้นส่วนหรือใครหาเงินร่วมกับคู่ในช่วงนี้ดีบางท่านได้เงินจากคนรักคู่ครองหรือมันแปลว่าการมีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับคนอื่นจะเกิดขึ้นคนโสดมีโอกาสพบคู่ที่เหมาะสมอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าหรือเป็นผู้ใหญ่กว่า คนที่ไม่มีคู่เนี่ยเอาง่ายคือคนโสดเนี่ย อาจจะมีใครบางคนมาชอบมีตัวเลือกบางคนมีเด็กมาชอบก็ได้หรือรักต่างอายุก็ได้นะฮะคนที่พอมีบุญร่วมกันจะได้เจอสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นมีโอกาสวางแผนชีวิตหรือสร้างครอบครัวร่วมกันมากขึ้น พฤหัสหนุนปัตตานีเสริมรักแท้สัมพันธ์แน่คู่มั่นมิร้างหายคนโสดพบคู่ใจมิมีคลายนะฮะรักมั่นหมายพร้อมแต่งจากเจริญนะฮะ โอกาสในด้านของหุ้นส่วนและการทำธุรกิจร่วมกันนะฮะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากคู่ครองจากหุ้นส่วนทางธุรกิจบางคนได้หุ้นส่วนนะฮะหรือได้รับผลตอบแทนจากการร่วมลงทุน บางอย่างนะฮะเกิดขึ้นกับใครบางคนเหมาะกับการทำธุรกิจที่ต้องใช้การร่วมมือเจรจาและการเป็นหุ้นส่วนหรือแบ่งผลประโยชน์กันการเงินมีโอกาสเติบโตจากการร่วมลงทุนหรือได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีจากคนรอบข้างพฤหัสเสริมหุ้นส่วนเงินไหลมา ลงทุนค้ากำไรงามมิล้มลงเครือข่ายดีงานเด่นหนุนมั่นคงทรัพย์เพิ่มพงร่ำรวยดั่งตั้งใจมันมี keyword อีกอย่างหนึ่งนะในข้อต่อมาเนี่ยการงานและธุรกิจจะได้รับการสนับสนุนจากคู่ค้าและพันธมิตรมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรที่มีอำนาจหรือผู้ใหญ่ที่สนับสนุนนะฮะธุรกิจที่ต้องอาศัยความร่วมมือนะฮะเป็นทีมงานจะไปได้ดีมากในช่วงนี้ หรือการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะดี หากต้องการหาหุ้นส่วนใหม่ขยายธุรกิจใช้เวลาช่วงนี้ให้เกิดประโยชน์เนื่องจากดาวศุภเคราะห์เดินหน้าเล็งดวงชะตาเคลื่อนผ่านจุดปัตตนิ มีโชคเกี่ยวกับปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่ขายพันธมิตรหุ้นส่วนความสัมพันธ์พฤหัสหนุนการงานก้าวไกลหุ้นส่วนใหญ่สนับสนุนมิหวั่นไหวขยายกิจธุรกิจมั่นรับโชคชัยสำเร็จได้สู่จุดหมายมิเรือนลาเหมาะกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะฮะ keyword เนี่ยพัฒนาตัวเองในด้านความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาเหมาะในการศึกษาเรื่องการเจรจาการทำธุรกิจหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ กับผู้อื่น หรือเรียนรู้สิ่งใดๆในช่วงนี้มักจะได้องค์ความรู้ดีๆได้ครูบาอาจารย์ที่ดีหากมีปัญหากับคู่ครองหรือหุ้นส่วนช่วงนี้เหมาะกับการปรับความเข้าใจและหาทางแก้ไขเหมาะกับการเรียนรู้วิธีสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนพฤหัสเสริมความรู้ดูสัมพันธ์หากขัดกันปรับใหม่ให้สดใสเรียนรู้การสื่อสารอย่างเข้าใจสัมพันธ์ใหญ่ยั่งยืนสมดังจินสรุปเนี่ยความรักเนี่ยก้าวหน้าคนโสดมีโอกาสพบคู่ที่ดีคนมีคู่มีโอกาสแต่งงานนะหรือลงเอยหรือสร้างครอบครัวร่วมกันการเงินดีขึ้นจากหุ้นส่วนหรือได้รับการรับโชคลาภจากความสัมพันธ์ทางธุรกิจมันแปลว่าการงานก้าวหน้ารับการสนับสนุนจากพันธมิตรและเครือข่ายทางธุรกิจเหมาะกับการเรียนรู้การเจรจาการสร้างความสัมพันธ์และการพัฒนาตัวเองข้อควรระวังอย่าไว้ใจหุ้นส่วนมากเกินไปบางครั้งควรตรวจสอบข้อตกลงให้รอบคอบ 2ความรักที่มาเร็วอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาให้ดีหน่อยนะอาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน คู่ครองหรือธุรกิจร่วมกันหรือว่าต้องวางแผนการเงินให้ดีในช่วงนี้หรือจะมีการแบ่งผลประโยชน์เรื่องเงินหรือมีการแบ่งเงินออกเป็นก้อนๆนะเพื่อทำอะไรบางอย่างทำบุญเกี่ยวกับคู่รักเช่นการบริจาคเงินให้วัดหรือช่วยเหลือคู่รักที่เดือดร้อนอย่างเงี้ยนะฮะจะดี วัดที่มันเป็นแบบวัดอะไรที่มันแบบเป็นคู่นะฮะจะดีมีศาลาสองที่อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นคู่ๆนะถ้าทำบุญที่วัดนะฮะจะดีใช้สีชมพูสีทองสีขาวเพื่อเสริมเสน่ห์นะฮะโชคลาภด้านความสัมพันธ์ต่างๆราศี พิจิกเนี่ยคือจักรวาลเนี่ยนะฮะ สร้างคุณมาเนี่ยก็คือนักรบแห่งโชคชะตาเป็น keyword ของชีวิตคุณคือเป็นผู้มีพลังเร้นลับและความกล้าหาญที่เหนือใคร คุณคือราศีแห่งพลังลึกลับความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ราศีพิจิกเป็นราศีแห่งพลังอำนาจความลึกซึ้งและการเกิดใหม่คุณมีพลังในการฟื้นตัวสูงนะฮะความอดทนที่แข็งแกร่งและก็พลังดึงดูดโชคลาภแบบเหนือธรรมชาติโชคของคุณเนี่ยมันมักมาจากการใช้สัญชาตญาณและพลังภายในที่แข็งแกร่งเพื่อเอาชนะอุปสรรคนะฮะแต่ทำไมเนี่ยคุณเนี่ยมีพลังมากมายแต่ยังไม่สามารถใช้มันเพื่อดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จที่แท้จริงทำไมคุณต้องเผชิญกับบททดสอบที่ยากลำบากก่อนจะได้รับความสำเร็จทำไมคุณรู้สึกว่าโชคของคุณมาเป็นช่วงๆและบางครั้งก็ดูลึกลับควบคุมไม่ได้เพราะราศีพิจิกคือราศีแห่งการเปลี่ยนแปลงและอำนาจคุณมีพลังในการควบคุมโชคชะตาของตนเองแต่จักระบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยจะถูกปิดกั้นทำให้สิ่งที่ผมบอกไปดีๆเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดเพราะว่าจักระพลังงานของคุณเนี่ยจุดเชื่อมต่อกับจักรวาลเนี่ยมันถูกปิดกั้นนะมันอุดตันคุณมีพลังในการควบคุมโชคชะตาของตนเองแต่ต้องการพลังเสริมนะเพื่อช่วยให้พลังของคุณไม่ถูกบล็อกนะทำให้พลังของคุณจะส่งผลเชิงบวกและนำโชคลาภที่ยั่งยืนมาสู่ชีวิต ผมมีเครื่องรางหนึ่งนะครับ นะนี่คือพุทธสิกขีนะครับที่จะช่วยปลดล็อกพลังงานของคุณนะฮะฉะนั้นพุทธสิกขีคือพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลผู้ตื่นรู้ก่อนกาลนะเป็นพุทธสิกขีที่หนึ่งนะฮะพระพุทธเจ้าพระองค์แรกนะฮะที่บรรลุธรรมนะก่อนพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆอันนี้ใช้เป็นชื่อเรียกนะฮะเป็นความหมายโดยรวมพุทธสิกขีตรงนี้นะครับทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดินะฮะเพื่อความสำเร็จทางโลกและทางธรรมนะเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจภายในและการควบคุมจิตใจและโชคลาภที่ไม่มีขีดจำกัดพุทธสิกขีคือพลังแห่งความกล้าจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความรุ่งเรืองฉะนั้นพลังพุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากคัมภีร์ของมหาฤาษีโบราณเพื่อช่วยให้ชาวราศีพิจิกสามารถใช้พลังแห่งจิตวิญญาณของตนเองเปลี่ยนพลังเร้นลับให้เป็นโชคลาภและความมั่งคั่งความสำเร็จพลังจักรวาลที่ส่งผลต่อราศีพิจิกเนี่ยมันก็จะมีพลังของดาวอังคารอย่างเงี้ยเป็นดาวประจำตัวคุณและมันมีพลังลึกลับของดาวเกตและมีพลังของโชคลาภดาวพฤหัสบดีที่เป็นหลักอยู่ในพื้นฐานราศีพลังของดาวอังคารคือพลังแห่งนักรบและอำนาจดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีพิจิกใช้พลังแห่งความแข็งแกร่งให้พลังความกล้าหาญให้พลังแข็งแกร่งการต่อสู้เพื่อความสำเร็จฉะนั้นเมื่อคุณมีพุทธสิกขีก็จะช่วยปรับพลังของอังคารให้เป็นพลังแห่งชัยชนะไม่ใช่แค่การต่อสู้ที่ยากลำบาก 2 ดาวเกตเนี่ยเป็นพลังแห่งจิตวิญญาณและโชคลาภลี้ลับของคุณนะฮะโชคของราศีพิจิกเนี่ยมักมาเกี่ยวข้องกับพลังลี้ลับและบางครั้งจะมาแบบเหนือธรรมชาติพุทธสิกขีจะช่วยปรับพลังดาวเกตนะฮะให้คุณสามารถควบคุมโชคชะตาของตนเองนะฮะแล้วก็ใช้พลังจิตให้เกิดผลบวกนะผลเชิงบวกดาวพฤหัสเป็นดาวพื้นฐานราศีของคุณเป็นพลังแห่งการขยายตัวโชคลาภความมั่งคั่งมั่นคงคุณเป็นคนที่มีความสามารถเติบโตและเปลี่ยนแปลงตนเองได้นะฮะบางครั้งนะฮะต้องการพลังช่วยให้การเปลี่ยนแปลงนำไปสู่ความมั่งคั่งอย่างมั่นคงพุทธสิกขีจะช่วยเสริมพลังของดาวพฤหัสบดีให้คุณได้รับโชคลาภที่มั่นคงมั่งคั่งนะฮะและนำพาความสำเร็จที่แท้จริงมาสู่ชีวิตตำราที่ใช้ปลูกเสกพุทธสิกขีเป็นตำราที่ผมศึกษามาตั้งแต่เด็กเนี่ยผมศึกษาโหราศาสตร์มาหลายตำรามากนะผมใช้ตำราที่ปลูกเสกพุทธสิกขีเช่นตำราของมหาฤาษีสุริยะสิทธานตะนะฮะเป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า 5,000 ปีเป็นตำราที่วางรากฐานของโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคลใช้คำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางนี้โดยเฉพาะราศีของคุณเลย มหาฤาษีปรสรปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์เวทนะฮะเป็นคัมภีร์นะฮะที่กล่าวถึงพลังของดาวเคราะห์ที่ส่งผลต่อโชคชะตาและความมั่งคั่งฤาษีพระฤคุนะฮะผู้เปิดเผยดวงชะตามนุษย์มากว่าหลายพันปีพุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากตำราเหล่านี้นะครับเพื่อให้คุณได้รับพลังแห่งโชคลาภและความสำเร็จสูงสุดพุทธสิกขีไม่ใช่เครื่องรางธรรมดานะแต่เป็นกุญแจนะฮะที่จะปลดล็อกพลังจิตและโชคลาภของคุณพลังแห่งการปลุกเสกจากตำราโบราณนะฮะผสานพลังอังคารเกตพฤหัสให้ส่งผลดีต่อชีวิตคุณเสริมอำนาจดึงดูดโชคลาภและเปิดเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณเมื่อคุณครอบครองพุทธสิกขีคุณจะสามารถควบคุมพลังของตนเองและใช้พลังเร้นลับให้เกิดผลดีต่อชีวิตโชคลาภของคุณเนี่ยจะมั่นคงนะฮะไม่ใช่เพียงโชคที่มาเร็วไปเร็วคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองให้ไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงอุปสรรคที่ขัดขวางคุณจะถูกขจัดออกไปทำให้คุณ ชีวิตของคุณรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือโอกาสในการเสริมพลังแห่งจักรวาลก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริง นี่เป็นความเชื่อผู้ที่บูชาพุทธสิกขีรุ่นนี้มีจำนวนจำกัดปลุกเสกในพิธีกรรมที่ดีมากนะฮะอันนี้เอาเป็นความเชื่อนะส่งให้ดูความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยคนนี้เขาไลน์มาบอกเขาบอกมีโชคค่ะเมื่อวานบวก300,000ปังมากบูชาพุทธสิกขีมาค่ะเพิ่งได้รับวันที่1 กุมภาตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีศักดิ์สิทธิ์มากเขาก็ส่งบัญชีธนาคารมาให้ดูด้วยเนี่ยว่าเงินเข้าจริง300,000อะไรเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยบูชาพุทธสิกขีไปเนี่ยก็ค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ขายดีขึ้นเงินเข้าร้านค้ามามากกว่าแต่ก่อนเนี่ยบางคนป้าคนนี้เขาถูกหวย600,000กว่าๆนะฮะแล้วก็ เขาแบ่งให้ลูกชายด้วยลูกชายเป็นเซลล์เนี่ยปิดการขายได้หลายล้านเหลือเชื่อมากๆอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะเป็นความเชื่อนะฮะส่วนบุคคลถ้าใครสนใจก็ทักข้อความนะฮะจะได้ไปปรับพลังงานนะเฉพาะราศีคุณเลย